สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆดิบไม่เคราะห์แบบจัดเต็ม หนึ่ง คู่นะครับพรีเมียร์ลีกค่ำคืนวันเสาร์ครับมองไปที่คู่เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ สิบห้า ครับเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับเชลซีอันดับ แปด ครับยูไนเต็ดห้าเกมล่าสุดครับชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ก็คือเป็นเกมที่แพ้สเปอร์ขาดลอยหนึ่งต่อหกคาบ้านนะส่วนเชลซีก็ฟอร์มรุ่มๆดอนๆนะครับห้านัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นะครับ Head to Head ห้าเกมล่าสุดครับเชลซีเป็นรองยูไนเต็ดนะครับเชลซีชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ยูไนเต็ดไปถึง สาม เกมนะครับตัวผู้เล่นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ใช้วิกตอร์ลินเดเลฟคุมเกมรับนะครับตรงกลางบรูโน่แฟร์นันด์สครับและศูนย์หน้ามาคัสแรชฟอร์ดนะครับเชลซีของแฟรงค์ลัมพาร์ดครับวันนี้มีเคิร์ตซูมาจอร์จินโยและติโมแวร์เนอร์นะครับคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้จะดำมองโอกาสออกเสมอมีสูงนะแต่ยังเชื่อลึกๆว่ายูไนเต็ดในช่วงหลังที่เจอกับเชลซีมักจะทำได้ดีกว่านะครับซึ่งดูแล้วโอกาสเบียดๆในบ้าน หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง หนึ่ง ประตูแบบนี้แฟนๆเฮได้ถ้าเสมอก็แค่เสมอตัวเพราะนั้นวันนี้มองเจ้าถิ่นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแหลดหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ